ถึงเวลานี้นะครับผมมั่นใจว่าทุกคนคุ้นเคยกับสมาร์ทโฟนแบรนด์ vivo กันดีอยู่แล้วนะครับยิ่งกับ V Series อันนี้ตระกูลดังสุดของแบรนด์เลยความดีที่ vivo พยายามอย่างมากคือเขาหาทำครับพยายามทำให้กล้องเนี่ยมันถ่ายภาพสวยสดขึ้นเรื่อยๆทุกรุ่นอันนี้เห็นมาตั้งแต่รุ่นแรกที่เข้าตลาดเลยจนมาถึงรุ่นนี้ครับ มีไฟวงแหวนนี่คุณผู้ชมครับนี่คือ Aura Light Portrait สองจุดศูนย์ นะครับไฟวงแหวนที่สามารถสไลด์อุณหภูมิปรับเปลี่ยนได้ตามอุณหภูมิแสงเลยโอ้โห และนี่คือ vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก vivo ที่ผมหนุ่ยพงศ์สุขจะพาทุกคนแบไต๋ให้รู้ ละเอียดเลย อืมเครื่องสวยนะฮะมี ring light ด้วยนะหรือไฟวงแหวนผมว่าทุกคนแหละมีประสบการณ์ในการเห็นหรือว่าเคยใช้นะครับไฟประเภทนี้มันเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เวลาคุณถ่ายภาพคนมันจะวงอยู่หน้ากล้องเลยให้คุณผู้ชมที่อาจจะอยู่ในที่มืดหรือที่สว่างไม่พอเนี่ยหน้าสว่างขึ้นมาได้แต่ในนี้ไฟวงแหวนแบบนี้เนี่ยมันให้แสงสว่างที่มันนุ่มนวลมากกว่านะครับก็คือแทนที่จะเป็นไฟแฟลชแล้วมันวาบมาทีเดียวหน้าวอกเลยอันนี้มันจะให้ความนุ่มนวลสม่ำเสมอหลายคนก็จะนิยมเอาไฟวงแหวนนี้ไปใช้สำหรับการถ่ายคอนเทนต์ออนไลน์ใช่ไหมล่ะทีนี้ vivo เขาก็เห็นจุดเด่นเรื่องนี้นะครับเขาก็เลยจัดมาเลยฮะไฟ ring light อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีเปิดพัวนี่นะครับมันจะเป็น Aura Light Portrait เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ซึ่งอัปเกรดนะครับจากรุ่นเดิมเดิมเนี่ย vivo เคยใส่ไว้ใน vivo V ยี่สิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันแรกมันมีแสงสีเดียวครับแต่ล่าสุดตอนนี้ฟีเจอร์ใหม่คือคุณสามารถสไลด์เปลี่ยนอุณหภูมิของแสงได้นะครับทั้งนี้ก็เพื่ออะไรครับเพื่อเวลาที่คุณอยู่ในการถ่ายแสงสลัวสลัวหน่อยนะผลลัพธ์ที่ได้คือด้านหลังยังสลัวอยู่แต่หน้าคุณก็นวลนะครับไปกับแสงสลัวด้านหลังตรงนี้จะไม่สูญเสียบรรยากาศความสลัวในที่มืดไปแล้วก็ได้แสงที่ถูกใจกับทั้งหน้าแล้วก็วัตถุที่เราถ่ายครับนอกจากไฟวงแหวนแล้วทุกคนดูดีๆกล้องของรุ่นนี้นะครับทำมารับกันด้วยอย่างมากเลยนะครับทั้งแผงนี้นะครับประกอบไปด้วยเลนส์หลักนะครับก็คือเลนส์ตรงกลางนี้ความละเอียดห้าสิบล้านพิกเซลพร้อมกันสั่นที่ตัวเลนส์เลยนี่อันนี้เขาเรียกว่า โอ ไอ เอส ไง Optical Image Stabilization ส่วนกล้องด้านบนนะครับก็คือกล้องมุมกว้างมาก Ultra Wide ความละเอียดจัดไปแปดล้านพิกเซลแล้วก็กล้องเล็กๆด้านบนขวานี้เป็นกล้องวัดระยะสองล้านพิกเซลครับในเมื่อ vivo ตั้งใจใส่ Aura Light Portrait สองจุดศูนย์ เข้ามาเราต้องเริ่มการทดสอบด้วยการถ่ายภาพบุคคลในที่แสงน้อยนี่วันนี้เราได้น้องออมสุชายานะครับเราผลักเธอไว้ในที่มืดเลยจัดเอา vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี นี้มาถ่ายนี่คุณผู้ชมดูนี่ แบบจะดูเนียนกลืนไปกับภาพพื้นหลังเห็นไหมครับ อยู่ในอุณหภูมิสีที่ไม่สว่างเวอร์เกินไป ไม่หลุดออกจากพื้นหลังมากเกินเหมือนไฟแฟลชนี่ต้องบอกเลยว่าพอเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ก็สามารถเปลี่ยนอุณหภูมิแสงได้ตามสถานการณ์ด้วยนะครับ นี่คุณจะเห็นไฟบางจุดของด้านหลังเป็นสีส้ม คุณจัด Aura Light เป็นส้ม คุณเห็นไฟบางส่วนของด้านหลังเป็นสีขาว คุณจัด Aura Light เป็นขาว ไฟนี้นะครับปรับได้ตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย เคลวิน จนถึง สี่พันห้าร้อย เคลวิน เลย นี่หน่วยในวงการแสงนี่เขาเรียกเป็นเคลวินนะ โอ้ยชื่ออย่างกางเกงยีนเลย Calvin Klein คุณจะตั้งปรับแบบ auto หรือปรับแต่งเองได้ตามชอบคุณก็ทำได้นะครับ ลองดูภาพจากตัวอย่างนี้ดู ชอบไม่ชอบยังไง ลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้นะครับ ทีนี้ไฟ Aura Light ไม่ได้มาเพื่อจะใช้ถ่ายคนอย่างเดียวนะครับ ถ่ายวัตถุได้ด้วย นี่ยังโหมดการถ่ายอาหารนี่ผสมผสานกันอย่างมันเลยฮะ เอาเป็นว่ามันจะมีการปรับระยะใช่ไหมครับสองเท่าซูม crop เข้าไป เปิดโหมด Portrait เพื่อละลายหลัง และมีการฉายไฟ Aura Light ลงไปบนอาหารด้วย อย่างนี้ก็สวยสดสิ คุณปรับโทนภาพให้สดใสน่ากินได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ นี่ลองเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างภาพถ่ายธรรมดาอันนี้หนึ่งเท่า กับพอเปิดโหมดอาหาร เห็นไหมมันซูม crop เข้าไปนิดนึง แล้วหลังละลาย แถมอาหารเนี่ยดูสดเด้งขึ้น เพราะว่ามีการฉายไฟ Aura Light ครับ เปิด auto เลยนะ ทีนี้เมื่อนำ vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี มาถ่ายภาพบุคคลตอนกลางวันนะครับ ก็ทำได้ดีเช่นกันเลยครับ ถ่ายได้ทั้งระยะ หนึ่ง เท่า สอง เท่า นี่ อันนี้เป็นการ crop จากเลนส์หลักใช่ไหมครับ แล้วก็ปรับการเบลอฉากหลัง มีเอฟเฟกต์การเบลอ แล้วก็มีฟิลเตอร์ภาพให้เล่นเยอะเลยนะครับ ทุกคนน่าจะชอบกัน skin tone หรือสีผิวที่ถ่ายได้ โอ้ ผมชอบนะครับ ต้องบอกว่านี่คือสไตล์ vivo ที่ทำได้ดีอยู่แล้ว หลายคนชอบโทนสีของ vivo มาก็เพราะเรื่องนี้ คือไม่ขาวเวอร์ไปไม่ติดเหลือง แต่มันได้ skin tone สไตล์หน้าตาเราจริงๆ ซึ่งผมชอบมากแบบนี้ครับ ส่วนการถ่ายรูปทั่วไป เราจะได้สีหลังการประมวลผลออกมาแล้วตามสไตล์ vivo เลยครับ ผู้เชี่ยวชาญทราบดีก็คือจะอมฟ้าเล็กน้อย การอมฟ้าในที่นี้คืออมฟ้าเพื่อให้ฟ้าสวยขึ้นนะครับ ไม่ได้ฟ้าเวอร์มากจนเกินไป คุณผู้ชมดูสิครับ เก็บรายละเอียดได้ดีเลย contrast ก็ออกมาดีนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบสีที่สดขึ้นมา คุณสามารถลดกลับไปเหลือสีจริงได้นะครับ ด้วยโหมด natural color อืมอย่างนี้แฟร์และถ้าคุณเอาไปใช้ถ่ายวิวด้วยกล้องถ่ายภาพมุมกว้างนะครับ สีสันที่ได้ครับ เมื่อเทียบกับกล้องถ่ายภาพหลัก อ่า คุณผู้ชมว่าน่าสนใจไหมล่ะ ทีนี้พอเอา vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี นี้ไปทดสอบการถ่ายภาพซูม ด้วยความที่รุ่นนี้เมื่อจะซูมต้องใช้การ crop จากกล้องถ่ายภาพหลักนะครับ ถึงจะซูมได้ ผมก็เลยพานนึกไปว่ามันจะซูมได้น้อย แต่พอทดสอบแล้วซูมสูงสุด ยี่สิบ เท่านะครับ ได้ภาพประมาณนี้ เอาเป็นว่าหวังผลความคมอยู่ที่ประมาณ ห้า เท่าครับ ส่วนการถ่ายภาพกลางคืน ถ่ายได้ดีทั้งกล้องธรรมดาและกล้องที่เปิดโหมดกลางคืนนะครับ อันนี้ตามสไตล์ vivo เขาได้ชื่อเสียงเรื่องนี้มานาน แนะนำนะครับเมื่อคุณซื้อมาใช้ คุณลองเปิดโหมดกลางคืน คุณจะได้สีและรายละเอียดที่มากกว่า ลองเปรียบเทียบสองภาพนี้ดูได้ครับ เอาละเรามาลองโหมดวิดีโอกันบ้างนะครับ vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี ตัวนี้ถ่ายวิดีโอสูงสุด สี่ เค สามสิบ เฟรม นี่ผมใช้กล้องจาก vivo ถ่ายทั้งภาพและเสียงให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ ไม่ได้มาจากไมค์ผมนะครับ ผมตบให้ดูนะครับ ไม่ใช่นะครับ มาจากเสียงของไมค์กล้องเลย ตรงนี้นะครับสังเกตดูภาพได้กันสั่นทั้งซอฟต์แวร์แล้วก็ตัวกล้องเองนะครับ ก็คือ โอ ไอ เอส กับ อี ไอ เอส ทำงานร่วมกัน ก็ได้ภาพออกมาประมาณนี้ แต่แน่นอนนะครับ หากคุณอยากอยู่ในโหมดภาพนุ่ม อันนี้ก็ต้องปรับขึ้นไปเป็น หกสิบ เฟรมใช่ไหมครับ จะ หกสิบ เฟรมได้ต้องเป็นความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี อ่ะ ลองสลับกันเลย เป็นไง นุ่มขึ้นไหมล่ะ นุ่มขึ้นไหมล่ะ นี่นะครับ ภาพนุ่ม หกสิบ เฟรมนี่ผมก็ชอบนะครับ ฉะนั้นผมยอม ถ้าเกิดว่าจะซื้อรุ่นนี้ในราคาย่อมเยา เอาจริงๆ ความเป็น สี่ เค เนี่ย มันก็จำเป็นกับจอไซส์ใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราดูกันบนมือถือ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม เหมาะมาก อัพโหลดขึ้นโซเชียลยังเหมาะเลย
และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งฟีเจอร์ที่มาพร้อมกับ vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี ก็คือการถ่ายวิดีโอตอนกลางคืน ชื่อว่า Super Night Video นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เนี่ยเขาจะใช้ เอ ไอ ผสมกับการสั่น โอ ไอ เอส อี ไอ เอส ในการรับข้อมูลแสงให้สว่างมากกว่าเดิมแม้ว่าจะถ่ายตอนกลางคืน แต่ความละเอียดนะคะจะถ่ายได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมค่ะ
นี่ ทีนี้มาดูเรื่องของกล้องหน้านะครับ ปกติแบรนด์ vivo โดยเฉพาะ V Series เนี่ยเขาให้กล้องหน้าที่เรียกว่าสวยดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี Auto Focus สามารถจะถ่ายเซลฟี่ชัดๆได้โดยไม่หลุดโฟกัส นี่กล้องหน้านะครับคุณผู้ชมดูจัดมา ห้าสิบ ล้านพิกเซล โอ้โหดูคุณภาพ โอ้โห ผม stun เหมือนกันนะ ออกมาดูดีพอสมควร คุณภาพเนี่ยให้ skin tone นะครับ ดีไม่แพ้กล้องหลังนะครับ ที่เราถ่ายกันไปเมื่อครู่ลองเทียบกันได้ทีนี้กล้องหน้าเนี่ยเมื่อเป็น V Series เขามี Auto Focus มาให้ มุมภาพกว้างเนี่ย เก้าสิบสอง องศานะครับ ก็คือ ศูนย์จุดแปด เท่าใช่ไหมครับ เอาไว้ถ่ายเซลฟี่เป็นกลุ่มได้สบายๆเลย แล้วก็กล้องไม่หลุดโฟกัสด้วยนะครับ อันนี้เผื่อแผ่เพื่อนๆที่เซลฟี่อยู่กับเราไม่หลุดขอบออกไป ทีนี้มาดูวิดีโอบ้าง นี่วิดีโอนะครับคุณเลือกได้ตั้งแต่ เจ็ดสองศูนย์ หนึ่งพันแปดสิบ ไปถึง สี่ เค เลย แต่นี้พอเป็น สี่ เค มันจะบังคับ สามสิบ เฟรม เพราะคือเฟรมสูงสุดที่ทำได้บนความละเอียด สี่ เค ถ้าจะเอาภาพนุ่มก็ หนึ่งพันแปดสิบ ได้ เพราะว่าผลักเป็น หกสิบ เฟรมได้นะครับ แต่ผมจะลอง สี่ เค ก่อน นี่คุณผู้ชมดู ชัดอยู่นะ นี่สุดยอดเลยไหมล่ะ อันนี้ตัดกล้องมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูคุยกันตรงนี้แล้วกัน นี่คือไมค์สดนะครับจากกล้องของ vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี แล้วก็ภาพ สี่ เค สามสิบ เฟรมด้วยกล้องหน้านะครับ นี่สังเกตดูแทบไม่ต่างจากกล้องหลังเลยคุณภาพดีมากนะครับ แล้วก็จัด ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมก็คือ เก้าสิบสอง องศา ภาพกว้างไปที่ หนึ่ง เท่าได้ นี่ หนึ่ง เท่าแล้วนี่นะครับ แล้วก็ขยับ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ไล่ไปเรื่อย จนถึง สอง เท่า โอ้โอ้โอ้ใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว ดีไซน์ฝาหลังของ vivo กันบ้างใน V ยี่สิบเก้า ห้า จี นี้นะครับ มาพร้อมฝาหลังกระจกนะครับ มองด้วยตาสวยงามมาก เพราะว่าสีที่รีวิวกันในวันนี้นะครับ ชื่อว่า Starry Purple โอ้โห สีม่วง Starry แปลว่าอะไรดีล่ะ ขอตั้งชื่อเล่นให้ใหม่แล้วกัน สีม่วงประกายดาวปุ๊บวับปุ๊บวับนี่ เพราะว่าคุณผู้ชมถ้ามองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ คุณจะเห็นว่าฝาหลังเนี่ยมีการทำเอฟเฟกต์ ทรี ดี Starry ไว้ก็คือประกายดาวที่ระยิบระยับแบบนี้นะครับ ลวดลายทางช้างเผือกแบบ สาม มิติ ส่องขึ้นส่องลงคุณจะเห็นลายช้างเผือกเนี่ยวิ่งไปมาโอ้ในไทยเรานะครับวางจำหน่าย สาม สีเลย ยังมีอีก สอง สีให้เลือกนะครับ ก็คือสีแดงเข้มอย่าง Magic Maroon นี่ขึ้นชื่อว่า Magic นี่เปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมินะครับ พอโดนแสงปุ๊บสีแดงเข้มขึ้นอีก กับสีดำนี่แหละครับ Noble Black นี่ถ้าใครชอบเข้มๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับใช้ Fluorite เอ จี Glass โอ้ขัดด้านฮะ แต่ยังเห็นประกายนะครับ และยิบระยับนะครับ ตลอดทั้งฝาหลังเลยทีเดียว เอาเป็นว่าด้วยกล้องแบบใหม่นี้นะครับ ไฟ Aura Light Portrait สองจุดศูนย์ หรือไฟวงแหวน แฟลชคู่นี่ก็ยังให้อยู่ด้านบนนะครับ ก็เป็นว่าดูดีทีเดียว และแม้ฟังดูแล้ว vivo จะใช้วิธีผลิตฝาหลังที่ต่างกัน แน่นอนแต่ละสีมีเทคนิคเฉพาะนะครับ แต่ดีไซน์เครื่องทั้งหมดต้องเหมือนกันนะครับ อย่างด้านบนนี้นะครับ นี่จะเห็นคำว่า professional portrait อันนี้เขียนติดไว้เลย นี่ ผมมองทางด้านนี้จะเห็นชัดกว่านี่ professional portrait สวยนะ แล้วก็ไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ เป็นจุดอยู่ตรงนี้ ปุ่มในการเพิ่มลดเสียงนะครับ อยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็เปิดปิดเครื่องนะครับ เช่นเดียวกัน แล้วก็ช่องใส่ซิมอยู่ด้านล่างนะครับ สะดวกหาง่ายนะครับ ใส่ได้ สอง ซิม เพิ่ม เอส ดี card ไม่ได้นะครับ ส่วนไมโครโฟนนี่ก็จุดนี้อยู่ต่อมา ยู เอส บี ซี สองจุดศูนย์ นี่ แล้วก็ลำโพงเดี่ยวอยู่ด้านล่างนี้ทั้งหมดเลยครับ จากการถือใช้จริงของกองบรรณาธิการ และเราส่งไปให้คนอื่นๆในทีมแบไต๋เนี่ยจับถือเล่นกันดูนะครับ หลายคนจับเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเดียวกัน ก็คือวู้บาง เบานะ รีวิวแบไต๋ไม่ได้ให้แค่ความรู้สึกนะครับ วัดให้เห็นกันไปเลย วัดปะล่ะ วัดหน่อยนะครับ นี่ผมเอาตัววัดความหนาของวัตถุนะครับ มาลองจับกันดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนี่นี่นี่จับด้านนี้ จับด้านนี้ได้เห็นชัดหน่อย คุณผู้ชมครับฟ้าบ เจ็ดจุดห้าสอง นะฮะ โอ้โห เจ็ดจุดห้าสอง หน่วยเป็นอะไรเนี่ย มิลลิเมตร บางนะ บางจริง อ่ะ มาตรงนี้ พิกัดที่ช่างในเช้านี้ ไปเลยฮะ ปุ๊บ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัมครับ นี่ตรงตามสเปคเป๊ะเลยนะครับ แม้ว่ามีการใส่ซิมเพิ่มแล้ว โอ้ น้ำหนักดี หน้าจอของ vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี นี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่ามือถือราคานี้ ซึ่งเดี๋ยวผมบอกว่าเท่าไหร่ ให้สเปคขนาดไหน นี่เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ ขนาดไซส์ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ฟังดูดี ความละเอียดยิ่งดีฮะ สองพันแปดร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับ ก็คือ Full เอช ดี Plus นะในไซส์นี้ แล้วก็ยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ว้าว คุณผู้ชมครับ ดูจากภาพที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมต้องวิจารณ์ด้วยใจเลย สเปคเนี่ยให้ไม่อั้นจริงๆ แต่ว่าแน่นอนนะครับ เมื่อเป็นมือถือในราคาระดับกลาง จะหาญกล้าไปคมชัดเฉียบคมระดับเรือธงเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ ก็ถือว่าถ้าคุณปิดโหมด เอช ดี อาร์ คุณก็จะดูภาพชัดพอๆกัน แต่พอเมื่อไปเทียบกับพิกัดความเป็น เอช ดี อาร์ เท็น Plus จริงๆ ต้องยอมรับในสเปคของมันว่ายังไปไม่ถึงนะครับ แต่ว่าให้มาด้วย ทั้งนี้ครับ จอเป็นจอแบบโค้งนะครับ ก็กระชับมือในแบบที่หลายคนชอบ แล้วก็มีกล้องเจาะรูนะครับ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าระบบสแกนนิ้วนะฮะ พอปิดจอปุ๊บมาดูความไวกันหน่อย ผมปิดจอนะครับ แล้ววางปุ๊บนี่เข้าเลย ปิดเอาใหม่นะ วางปุ๊บเข้าเลย ค่อนข้างไวนะครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันแบบ AMOLED ที่ให้มาแล้วในราคาเบาๆ ตินิดเดียวก็คือเมื่อเป็นรูปแบบโค้งนะครับ ฉะนั้นถ้าตกแตกขึ้นมาจะบานปลายได้ง่ายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ป้องกันได้ ตัดก่อนตายเตือนไววอด คุณหาฟิล์มกระจกโค้ง ซึ่งตอนนี้หาได้ง่ายแล้ว หรือแม้กระทั่งเคสมาใส่ จะทำประกันไว้ก็ดีนะครับ ส่วนเรื่องเสียงก่อนจะ test บอกเรื่องน่าเสียดายนิดหนึ่งตรงที่ว่า vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี นี้ให้ลำโพงมาเป็นแบบเดี่ยวนะครับ อยู่ใต้เครื่องแบบนี้ จุดกำเนิดเสียงเดียวก็ฟังดูอาจจะไม่ค่อยน่าเลื่อมใสเท่าไหร่ แต่ว่าลองฟังเสียงก่อน ผมจะวางมือถือไว้ในตำแหน่งฟังนะครับ แล้วก็รับกับไมค์นี้พอดี ไม่ได้ปรับแต่งเพิ่มนะ ไม่ได้เร่งเสียงจากห้องตัดนะ ให้คุณผู้ชมลองฟังดูฮะ เป็นไง ดังแหละเอาจริงๆ ดังคำรามเลยแต่ว่าความรู้สึกโอบรัดอาจจะไม่เหมือนกับสองลำโพงนะ หรือว่ามีตำแหน่งบนล่างแบบนี้ มันออกมาจากจุดเดียวว่าง่ายๆนะ ทีนี้ต้องบอกงี้ฮะ ตัวเครื่องนี้แม้ว่าลำโพงเดี่ยว แต่ข้อดีก็คือว่าเขาให้โคเด็กบลูทูธมามากพอ ก็เยอะพอๆกับ X Series ที่เราเคยรีวิวกันไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ ฉะนั้นสายฟังเพลงคุณเอาบลูทูธมาต่อเลย คุณจะต่อด้วยลำโพง Bluetooth Speaker หรือว่า Bluetooth Headphone นะครับ คุณก็จะได้อรรถรสที่มากขึ้นนะฮะ แล้วก็มากกว่าจริงๆ แหม แต่เพลงนี้มันจริง หัวใจ อย่าลืมไปนะ Thailand Game Show อะ vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี ก็ให้สเปคภายในเครื่องเป็นชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ครับ ก็แน่นอนล่ะตัวนี้รองรับเครือข่าย ห้าจี มาแล้ว แล้วก็ให้แรมขนาด สิบสอง กิกมา ส่วนความจุในตัวเครื่องนะครับ ก็แบ่งย่อยเป็นอีก สอง รุ่นนะครับ มีรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิก กับรุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิก ซึ่งถือว่าใหญ่อยู่ ชิปเบอร์นี้อยู่ในตลาดมาสักพักแล้วนะครับ แต่มีข้อดีคือจากผลทดสอบมากมายที่ออกมาเนี่ย ตัวชิปไม่ค่อยร้อนมากนะครับแถมถ้าใช้งานทั่วไปไม่ได้เล่นเกมเนี่ยจะไม่ค่อยกินแบตเตอรี่มากด้วยนะครับ แถมยังให้รอมหรือความจุมาเยอะด้วยนะครับ ก็แล้วแต่เลือกเลยนะครับ การที่ vivo มาออก วี ยี่สิบเก้า ห้า จี ในเวลานี้ก็ทำให้เราคิดไปถึงชิปตัวใหม่อย่าง Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่ง อยู่พอสมควร แต่ทั้งนี้ครับ เอาชิปตัวนี้มาทดสอบ ซี พี ยู ผ่านโปรแกรม Geekbench หกจุดหนึ่ง ได้คะแนน Multi Core ไปถึง สองพันเก้าร้อยสามสิบแปด คะแนนนะครับ และแบบ Single Core นี่ หนึ่งพันสิบเจ็ด คะแนนก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ไม่น้อยจนเกินไปสำหรับสมาร์ทโฟนในเรทราคานี้ เดี๋ยวรู้ว่าเท่าไหร่ถูกจริง ส่วนการทดสอบกราฟิกบนชุดโปรแกรม ทรี ดี Mark Wildlife Stress Test อันนี้เป็นการเน้นทดสอบกราฟิก ยี่สิบ นาทีต่อเนื่องนะครับ คะแนนสูงสุดเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมาก สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า คะแนน แต่มาดีตรงคะแนนนิ่งครับ คือมันนิ่งอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเสถียรนะครับเรา test ผลคะแนนเหล่านี้ไปทำไม เพราะทุกคะแนนส่งผลมาถึงการลงสนามจริงครับ เราไปเล่นเกม Genshin Impact นี่ปรับสูงสุด หกสิบ frame rate ไปเลย ถือว่าพอเล่นได้นะครับ แต่จะเจอภาวะที่เรียกว่า lag spike กันบ้าง ก็คืออยู่ๆภาพค้างแล้วก็กลับมาเล่นได้ต่อ เราขอแนะนำนะครับ คุณตั้งค่าสักปานกลาง หรือว่าตั้งค่าต่ำ คุณจะได้อรรถรสที่ดีไปเลย และถ้าถามหาการเล่นเกมยอดนิยมอย่าง อาร์ โอ วี ไม่มีปัญหาครับ เราไม่เจอปัญหากับการเล่นแม้ตั้ง frame rate เป็น หกสิบ frame rate แล้ว ลื่นๆ สบายๆ เห็นบางๆอย่างนี้มาพูดถึงแบตเตอรี่กันบ้าง vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี นะครับ ให้แบตขนาด สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์แน่แน่นอนว่าตัวเลขนี้เมื่อพูดวันนี้ไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะครับแต่การถือใช้ที่กองบรรณาธิการของเราเอาไปใช้งาน วัดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนไปถึงเที่ยงคืนกว่า โอ้โห พวกเรานี่นอนดึกเหมือนกันนะเนี่ย เอาเป็นว่าเพื่อทดสอบให้คุณผู้ชมเห็นครับ เราเปิด screen time ไป สามชั่วโมง แปด นาที เล่นโซเชียล ดู YouTube ฟังเพลง ถ่ายรูปทั่วๆไป แบตเหลือกลับบ้าน สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนหลับเนี่ยเอาเป็นว่าไม่เบาเลยทีเดียว แล้วก็ชาร์จแบตกลับได้ด้วยความรวดเร็วนะครับ นี่ให้ตัวนี้มาฮะแปดสิบ วัตต์ flash charge ว้าว สบายเลย แปดสิบ วัตต์นี่เป็นเลขที่สวยงามทีเดียวสำหรับการชาร์จกลับได้เร็วนะครับ กองบกเราได้ของแบบนี้มาลองจับเวลาชาร์จดูเล่นๆครับ เอาเป็นว่าแบตเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ลากมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ หลังจาก แปดสิบ ไปถึง หนึ่งร้อย เนี่ย ตัวชาร์จจะ slow down ลงนะครับ เพื่อป้องกันแบตเตอรี่บวมนะครับ ฉะนั้นรูปแบบนี้ก็ทำให้เกิดการชาร์จเต็มได้ในเวลาร่วมๆชั่วโมง แบตเตอรี่นี้ผมใช้คำว่าหายห่วงนะครับ ใช้งานได้สบายๆเลย รีวิวแบไต๋ให้ข้อสังเกตคุณผู้ชมไว้เสมอ ข้อสังเกตเดียวที่เราได้จากการถือใช้ vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี นี้ในชีวิตจริงนะครับ ตั้งแต่แรกเปิดตัวก็ต้องพูดถึงเรื่องมอเตอร์สั่นภายใน คุณผู้ชมเข้าใจนะฮะ มอเตอร์สั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกได้จากการใช้งานของมัน ต้องบอกแบบนี้นะครับ ด้วยการออกแบบที่ดูพรีเมียมในทุกมิติ ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าจะเสียดายก็แค่นิดเดียวก็คือมอเตอร์สั่นในเครื่องมันยังคงเป็นแบบเดิมครับ แบบเดิมก็คือสั่นสั่นทู่ๆ สั่นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง อาไว้ที่ไมค์นะครับ แล้วคุณผู้ชมสังเกตความรู้สึกสั่นที่ได้จากเสียง อืม พอเข้าใจนะฮะ ตืด ตืด ไม่ได้สั่นแรงน่าเกลียด แต่ว่าพอมันสั่นเป็นจังหวะตืด ตืดเงี้ย มันต่างไง มันไม่เหมือนมือถือเรือธงวันนี้ไงที่มีการสั่นคมสั่นสั้นๆ แล้วหยุดเร็ว ตืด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 อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ในการใช้แหละครับที่เรารู้สึกได้ แต่ว่าถ้าใครมองข้ามได้ก็มองข้ามไปเลยครับ และรีวิวที่ดีก็ต้องมีราคาด้วย vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี สมาร์ทโฟนรุ่นกลางในสาย Portrait รุ่นใหม่จาก vivo ที่มาพร้อมไฟวงแหวน Aura Light Portrait สองจุดศูนย์ รุ่นใหม่นี้นะครับ วางจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการเรียบร้อย ประกาศราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ว้าว หมื่นห้าพัน มีทอนนะครับ ด้วยความจุขนาดนี้คือ สองร้อยห้าสิบหก กิก และถ้าจะจุมากยิ่งขึ้นอีก ห้าร้อยสิบสอง กิก ก็จำหน่ายในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โอ้ ถือว่าราคาดีเลย ใครที่สนใจนะครับ อยากจะไปถ่ายคนหรือว่า portrait สวยๆ ด้วยไฟ ring รุ่นใหม่ เอาเปิดดูอีกที ไฟ ring รุ่นใหม่หน้าตาแบบนี้ vivo Brand Shop ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ มีเครื่องให้ลองใช้ หรือจะช่องทางออนไลน์นะครับ vivo Official Store บนแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกแห่ง และก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทย ใครสนใจซื้อนะครับ ระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนี้ คุณจะได้เพิ่ม คุณจะได้ V ยี่สิบเก้า ห้า จี Limited Box Set ประกอบไปด้วยเคส สอง ชิ้นเนี่ย แล้วก็มี วี ไอ พี Card รับประกันตัวเครื่องให้ สอง ปี แถมรับประกันจอแตก หนึ่ง ครั้งภายใน สอง ปีนี้นะครับ มูลค่ารวมแล้ว หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบแปด บาท อันนี้ให้กันฟรีๆไปในราคาเครื่องเบาๆแค่นี้ หมื่นห้าพัน และ หมื่นเจ็ดพัน มีทอน ได้ทั้งสองความจุให้เลือกเลยนะ vivo V ยี่สิบเก้า ห้า จี ครับ